กราบสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้เจรังสิตจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติของพระอาจารย์ทองเฒ่า ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ทางสายวัดเขาอ้อ จังหวัดพัทลุง ก่อนจะพูดถึงพระอาจารย์ทองเฒ่า ผมอยากจะเกริ่นเรื่องราวเกี่ยวกับวัดเขาอ้อ จังหวัดพัทลุงให้ฟังสักเล็กน้อย วัดเขาอ้อ ตั้งอยู่อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง มีชื่อเสียงในความเข้มขลังทางวิทยาคมสูงมาก เชื่อกันว่าวัดนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยา หรือเมื่อประมาณ 260 กว่าปีที่แล้ว ในสมัยโบราณ วัดเขาอ้อโด่งดังมาก ผู้คนทั่วทุกสารทิศ โดยเฉพาะแถบหัวเมืองภาคใต้ นิยมส่งบุตรหลานไปเล่าเรียนวิชาอาคมที่วัดเขาอ้อ จนชื่อเสียงของวัดเขาอ้อนั้นเลื่องลือไปทั่วภาคใต้ ที่วัดเขาอ้อ มีคัมภีร์เวทวิทยาคมมากมายหลายภาษา มีแม้กระทั่งคัมภีร์แพทย์แผนโบราณ เหล่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่เรียนที่วัดเขาอ้อ ต่างต้องผ่านกรรมวิธีสำคัญของวัดมากมาย อาทิเช่น พิธีแช่ว่านยา เพื่อให้มีความเข้มขลัง อยู่ยงคงกระพัน พิธีหุงข้าวเหนียวดำ กินข้าวเหนียวกินมัน พิธีเสกว่านให้กิน เพื่อความคงกระพันชาตรีมหาอุด ท่านผู้ฟังครับ พิธีต่างๆเหล่านั้นล้วนเป็นฐานรากที่แข็งแรง ทำให้ลูกศิษย์ลูกหาที่มาเรียนที่วัดเขาอ้อ มีเวทวิทยาคม เพื่อเอาวิชาเหล่านั้นออกไปเผยแพร่ต่อ และหนึ่งในศิษยานุศิษย์ยุคเก่าของวัดเขาอ้อ นั่นคือพระสังฆวิจารณ์ฉัตรทันบรรพตหรือพระอาจารย์ทองเฒ่า ผู้ที่ชาวบ้านเรียกขานด้วยความเคารพรักว่าพ่อท่านเขาอ้อ ประวัติของพระอาจารย์ทองเฒ่าวัดเขาอ้อ สืบค้นได้จากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ที่ยังพอจดจำกันได้ โดยพื้นเพของท่านเป็นชาวบ้านสำนักกอ ตำบลปันแต อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงครับ บิดาท่านนั้นไม่ทราบชื่อ ส่วนมารดาชื่อนางรอด ตัวของพระอาจารย์ทองเฒ่าเป็นพี่คนโต และมีน้องสองคนเป็นชายและหญิง ครอบครัวมีอาชีพทำนาทำไร่ ในการอุปสมบทจะเป็นเมื่อใด ใครเป็นพระอุปัชฌาย์ตลอดจนพระกรรมวาจาจารย์ และพระอนุสาวนาจารย์ ไม่มีหลักฐานปรากฏแน่ชัด แต่มีเรื่องเล่ากันว่า ก่อนที่ท่านจะบวช ท่านได้ล้มป่วย มีอาการหนักมาก จึงได้ตั้งอธิษฐานบนบานกล่าวว่า หากหายจากอาการเจ็บป่วยไข้ จะบวชเป็นการถวายแก้บน หลังจากที่ท่านบวชได้ไม่นาน อาการที่ป่วยไข้ของท่านก็ทุเลาเบาบาง และหายไปในที่สุดอย่างน่าอัศจรรย์ ต่อมาท่านจึงได้อุปสมบทตามที่ตั้งจิตอธิษฐานไว้ และได้ศึกษาวิชากับพระอาจารย์เอียดเหาะได้ วัดดอนศาลา ซึ่งเป็นศิษย์สายสำนักวัดเขาอ้อ พระอาจารย์เอียดเหาะได้ สาเหตุที่สมญานามเช่นนั้นสืบเนื่องมาจาก ทุกวันพระ8ค่ำและ15ค่ำ พระอาจารย์เอียดจะเหาะไปบำเพ็ญภาวนาในถ้ำวัดเขาอ้อเป็นประจำ ชาวบ้านมากหน้าหลายตาที่พบเห็นเป็นประจักษ์ต่อสายตา จึงได้ขนานนามท่านว่า พระอาจารย์เอียดเหาะได้นั่นเองครับ ท่านผู้ฟังครับ ว่ากันว่าพระอาจารย์ทองเฒ่า ได้ชื่อว่ามีตบะบารมีสูงส่งมาก ครั้งหนึ่ง ท่านเคยตวาดคนทีเดียวจนเป็นบ้า และท่านก็เป็นผู้ที่เข้มงวดกวดขันกับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาเป็นอย่างยิ่ง หากพบเห็นว่าคนในปกครองของท่านทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ท่านก็จะตำหนิตักเตือน ด้วยความปรารถนาดี อยากให้ลูกศิษย์ของท่านได้ดีในวิชาความรู้ ในส่วนของมารดาของพระอาจารย์ทองเฒ่า ในช่วงบั้นปลายชีวิตได้บวชชีที่วัดเขาอ้อ โดยพระอาจารย์ทองเฒ่าได้สั่งให้คนสร้างกุฏิให้พำนักอยู่ใกล้ๆกับกุฏิของท่าน เพื่อจะสะดวกในการปฏิบัติตามหน้าที่ของบุตร ผู้กตัญญูตราบจนมารดาสิ้นอายุขัย สำหรับสมณศักดิ์ที่พระสังฆวิจารณ์ฉัตรบรรพตเจ้าคณะตำบลมะกอกเหนือได้รับพระราชทานในสมัยรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นอกจากนั้นยังได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์ด้วย พระสังฆวิจารณ์ฉัตรบรรพตพระอาจารย์ทองเฒ่า ท่านได้มรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช 2470 ขณะอายุได้ 78 ปี สิ่งหนึ่งที่พระอาจารย์ทองเฒ่าเหลือไว้ให้ปุถุชนคนรุ่นหลังได้นึกถึงนอกเหนือจากพิธีกรรมของสำนักวัดเขาอ้อ คือพิธีอาบว่านแช่ยา พิธีหุงข้าวเหนียว พิธีป้อนน้ำมันงา ท่านผู้ฟังครับ สำหรับเหรียญรุ่นแรกของพระอาจารย์ทองเฒ่า ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ล้ำค่า และลูกศิษย์ลูกหาต่างต้องการมีไว้ครอบครอง จะเป็นเหรียญรุ่นแรกที่จัดสร้างขึ้นเพื่อรำลึกนึกถึงการจากไปครบรอบ 50 ปีของพระอาจารย์ทองเฒ่า ในปีพุทธศักราช 2520 แต่จริงแล้วเหรียญรุ่นนี้ได้ดำเนินการจัดสร้างเสร็จก่อนภายในปีพุทธศักราช 2518 โดยมีการปลุกเสกจากพระเกจิอาจารย์ดังสายวัดเขาอ้อหลายท่าน อาทิเช่น หลวงพ่อปาน วัดเขาอ้อ และพระอาจารย์นำวัดดอนศาลาเป็นต้นครับ ท่านผู้ฟังครับ มีคำกล่าวของเซียนพระว่า ถ้าเลือกแขวนเดี่ยวหนึ่งเหรียญ ขอเลือกเหรียญของพระอาจารย์ทองเฒ่าปี 2520 เพราะมั่นใจได้ว่าคลังสุดๆ เนื่องจากเป็นเหรียญที่ได้สุดยอดพระเกจิสายเขาอ้อหลายท่าน มาร่วมเสกให้อาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเอง พระอาจารย์ทองเฒ่าได้ชื่อว่าเป็นเอกอุด้านวิทยาคมไสยศาสตร์ และแพทย์แผนโบราณ จนเป็นที่เคารพนับถือยำเกรงของคนทั่วไป ซึ่งก่อนที่ท่านจะมรณภาพ ท่านได้ส่งต่อความรู้ทั้งหลายให้ลูกศิษย์ลูกหาอย่างเต็มกำลัง ซึ่งศิษย์เอกของท่านที่สำคัญก็คือ พระอาจารย์เอียด อดีตเจ้าอาวาสวัดดอนศาลา จังหวัดพัทลุง เรื่องราวของพระอาจารย์เอียดจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป สำหรับวันนี้เจรังสิตต้องขอกล่าวคำว่าขอขอบคุณและสวัสดีครับ